และนี่คือกฎความสำเร็จด้านการเงินของราศีกรกฎ หากคุณเกิดราศีกรกฎหยุดดูวิดีโอนี้ให้จบ ตัวตนของราศีกรกฎคืออะไร ราศีกรกฎคือคนแบบนี้ใจดีอ่อนไหวรู้สึกเก่ง แล้วก็ดูแลคนอื่นเก่ง ผูกพันกับบ้านครอบครัวความมั่นคง พูดง่ายๆคือกรกฎคือคนที่ใช้ใจนำชีวิต กรกฎรวยจากอะไรนะครับ รวยจากความไว้ใจ ผสมกับการดูแล แล้วก็ฐานชีวิต 3 อย่างนี้รวมกัน กรกฎเนี่ยไม่ได้รวยจากการแข่งขันแรงหรือแย่งหรืองานกดดันความเร็วสูง แต่รวยจากความสัมพันธ์ระยะยาว ลูกค้าประจำงานบริการธุรกิจ ครอบครัว บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เงินของกรกฎมาจากคนที่เชื่อใจคุณ ทำไมกรกฎมักเหนื่อยใจ เพราะกรกฎแบกความรู้สึกคนอื่น เกรงใจไม่อยากทำให้ใครเสียใจช่วยจนลืมตัวเอง ผลคือใจล้าพลังตกเงินช้ากรกฎจนเพราะอะไร นี่คือจุดพลาดของคุณ 1. ดูแลคนอื่นมากเกินไปให้เกินพลัง ตัวเองก็หมดแรงเลย 2. ไม่กล้าปฏิเสธรับทุกอย่างจนเงินไม่พอ 3. อารมณ์ขึ้นลงใจดีมากก็งานดีเงินมาพอใจพังทุกอย่างพังตาม ฉะนั้นกฎความสำเร็จของราศีกรกฎ แบบง่ายๆนะครับ 1. กรกฎต้องมีฐานฐานของกรกฎคือบ้านครอบครัวเงินสำรองและความมั่นคงถ้าฐานไม่มั่นใจจะสั่นและเงินจะไม่ไหล 2. เงินของกรกฎเนี่ยมาจากความสัมพันธ์เพราะพระจันทร์เป็นดาวประจำตัว ลูกค้าซื้อซ้ำคนแนะนำต่อคนเชื่อใจอย่ามองข้ามพลังของความผูกพันนั่นคือ ดวงจันทร์ในใจของคุณ 3นะครับต้องตั้งขอบเขตให้เป็น กรกฎเนี่ยต้องพูดต้องฝึกแบบพูดแบบนี้นะ ต้องฝึกพูดว่าขอคิดก่อน ขอโทษอันนี้ไม่ไหวขอพักนะฮะ ขอบเขตไม่ใช่ใจร้ายแต่คือการรักษาใจตัวเอง 4. อย่าเอาใจทุกคนถ้าเอาใจทุกคนจะไม่เหลือใครดูแลคุณเลือกดูแลเฉพาะคนที่เห็นคุณค่าคุณ 5. งานต้องมีความหมายถ้างานแค่ได้เงินใจกรกฎจะไม่ไปถ้างานมีความหมายเงินจะมาเอง 6. แยกเรื่องเงินออกจากอารมณ์อย่าตัดสินใจเรื่องเงินตอนน้อยใจโกรธเสียใจใจนิ่งเงินก็จะนิ่งตาม 7. บ้านคือพลังชีวิตบ้านที่อบอุ่นสภาพแวดล้อมที่ดีบ้านดีใจดีงานดีเงินมา 8. อย่าติดอดีตมากเกินไป กรกฎเนี่ยจำเก่งทั้งเรื่องดีและร้ายถ้าไม่ปล่อย เงินใหม่จะไม่เข้า 9. กรกฎสำเร็จเมื่อดูแลตัวเองก่อน วันที่กรกฎพักเป็นใจดีต่อตัวเองไม่ฝืนเงินจะไหลแบบไม่ต้องเร่ง ผมสรุปให้คุณจำแบบง่ายๆราศีกรกฎไม่ได้เกิดมาเพื่อสู้กับโลกแต่เกิดมาเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยและเมื่อคุณ และเมื่อคนที่อยู่ใกล้คุณหรือคนทั่วโลกหรือคนรู้สึกปลอดภัยกับคุณเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเป็นใครเงินจะอยู่กับคุณเองฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนราศีกรกฎอย่าคิดว่าความอ่อนไหวคือจุดอ่อน เพราะมันคือพลังที่ทำให้คนเชื่อใจและอยากอยู่กับคุณนานๆฉะนั้นนะครับ พิมพ์กรกฎด้านล่างก็จะจบคลิปนี้ผมอยากให้คุณฟังผมดีๆแล้วก็เช็คตัวเองว่าตัวเองมีบาดแผลเหล่านี้หรือไม่ แผลที่1นะฮะทำงานหนักขึ้นแต่เงินกลับไม่เหลือคนจำนวนมากเนี่ยนะฮะขยันไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยตั้งใจทำงานไม่ได้ขอใครกินแต่พอปลายเดือนมาถึงเงินหายไม่รู้หายไปไหนนี่ไม่ใช่เพราะคุณใช้เงินไม่เป็นแต่เพราะคุณหาเงินแบบเอาแรงแลกโดยไม่เคยมีสูตรให้เงินโตต่อเองยิ่งทำยิ่งเหนื่อยแต่ชีวิตไม่ขยับ 2. ตั้งใจเก็บเงินแต่ไม่เคยถึงเป้า หลายคนบอกตัวเองทุกปีว่าปีนี้จะเก็บเงินให้ได้แต่พอมีเหตุฉุกเฉินบ้านครอบครัวลูก หรือคนรอบตัวเงินก้อนนั้นก็ถูกดึงออกไปเสมอไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยแต่เพราะคุณไม่เคยมีโครงสร้างการเงินที่ปกป้องเงินของคุณจริงๆ 3. เห็นโอกาสแต่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆคุณเคยไหมนะฮะลองแบบว่าเห็นคนอื่นทำแล้วรวยลองทำตามแต่พอทำจริงเนี่ยไม่เหมือนเขาเลยสุดท้ายเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งความมั่นใจ เพราะความจริงคือคนเราไม่ได้หาเงินเก่งจากทางเดียวกันแต่เราไม่เคยมีใครบอกว่าทางไหนเหมาะกับเรา แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับมันรักษายังไงผมไม่ได้สอนให้คุณทำงานหนักขึ้น เสี่ยงมากขึ้นหรือฝืนเป็นคนอื่น สิ่งที่ผมทำคือพาคุณสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เป็นของคุณเองจริงๆสูตรที่จะรู้ว่าคุณควรหาเงินจากทางไหนแบบไหนที่ง่ายสำหรับคุณแบบไหนที่ไม่ดูดพลังชีวิตและแบบไหนที่คุณทำได้ยาวโดยไม่พัง โดยเฉพาะเนื้อหาเช่นในบทที่2ในเรื่องของการสร้างรายได้คุณจะไม่ได้เริ่มจากจะรวยยังไงแต่จะเริ่มจากคำถามที่เปลี่ยนชีวิตคือคุณควร เงินคุณเนี่ยควรไหลเข้าชีวิตคุณเนี่ยด้วยรูปแบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณจริงๆยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะช่วงนั้นเธอตกงานไม่มีเงินชีวิตวนลูปเดิมๆเหมือนหลายคนปีแล้วปีเล่าวงจรการเงินก็เหมือนเดิม เธอไม่ได้ไปลอกใครนะไม่ได้วิ่งตามกระแสเธอเอากระบวนการที่ผมสอนนะฮะ ไว้เนี่ยนะฮะในบทที่2ไปนั่งสะท้อนตัวเองจริงๆเธอเริ่มเห็นว่าควรหยุดอะไรควรโฟกัสอะไรและควรสร้างรายได้แบบไหนที่ตรงกับนิสัยและชีวิตจริงของเธอ ใช้เวลาเรียนไม่นานแต่ผลลัพธ์เปลี่ยนชีวิตภายใน 2 เดือนจากคนติดลบเงิน 7 หลักก้อนแรกเข้ามาในชีวิตเธอจริงๆ เธอบอกว่าหนูไม่ได้รวยเพราะเก่งขึ้น แต่เพราะหนูเลิกใช้ชีวิตด้วยสูตรการเงินแบบเดิมๆ ถ้าคุณยังใช้สูตรการเงินแบบเดิม วงจรชีวิตก็จะเหมือนเดิม แต่ถ้าวันนี้คุณยอมสร้างสูตรการเงินใหม่ที่เป็นของคุณจริงๆนะฮะผมขอพูดตรงๆเลยนะฮะวงจรชีวิตการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและไม่ย้อนกลับไปเหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่มันผ่านมา ถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ชีวิตฉันจะไม่วนลูปแบบเดิมอีกต่อไป พิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่ง และตามด้วยราศีที่คุณเกิดแล้วทักไปหาแอดมิน และทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันที เพราะคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนที่ขยันที่สุด แต่คือคนที่ใช้สูตรการเงินที่ถูกกับตัวเองที่สุด ทักไปเลยนะฮะ ผมทำข้อมูลไว้เรียบร้อย เรียนได้ทันที